วันนี้พวกเราไปปาร์ตี้ห้องเพื่อนกันเนื่องจากพวกเรา3คนว่างพอดีเป๊ะก็เลยนัดกันไปหาเพื่อนคนอีสานด้วยกันอีก
หนึ่ง ก็
ในเที่ยงนี้พวกเราได้ทานข้าวกับเมนูถาดปิ๊กกับพี่เดียทานข้าวกับกะเพราถาดเราทานข้าวกับไม่ใช่ข้าวสิ
โดย ส่วน
เป็นสเต็กถาดท้ายด้วยนักเก็ตจัมโบ้ถาดจำนวน
ตก
25 ชิ้น บอกเลยว่าแต่ละอย่างได้ไปคุ้มมากพวกเราก็ได้รับประทานอาหารอย่างอร่อยและเพลิดเพลินสุดๆไปเลย
บอก ส่วน
One day walk ของพวกเรามีแต่กินและพวกเรารู้สึก
วัน กิน
enjoy กับอาหารมื้อนี้มากว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้คงจะอร่อยไปตามๆกันด้วยพวกเราก็มีความสุขคนที่มาชมก็มีความสุขเพราะวันนี้เป็นวันขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันตลอดไปนะคะ
หวัง พวก คน สุข สุข
ต่อไปเราจะมาพาเพื่อนๆไปชมคลิป One Day Walk ของเราและเพื่อนๆทั้งสองคนจะสนุกหรือไม่มาลองรับชมดูค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ของเล่นใหม่ละ เกษียณไปแล้วพูดถึงตำรวจมันจะมาหาแล้วเหรอ โอ้นี่นี่นี่
งอ อันนี้คีย์เดียวกันกับเพลงเลยวะ
เสียงกิ้งก่าทองไหม
เออนี่แหละเออใช่ใช่ใช่อย่างนี้แหละ
กิ้งก่าทองเว้ย โอ้ย
เดี๋ยวเสียงกองก็ต่ำๆ อันนี้เสียงมนุษย์ลุงร้องแล้ว
เอาแล้วลุงเบาๆหน่อยนะ เบาๆหน่อย
เสียงยิ่งกว่าดบดอ่ะ เออนี่คีย์ปกติแล้ว แย่คิดว่าจะเป็นคีย์ชิบไหม
โอ้ย คนนะสู
เออใจเย็นใจเย็น พอแล้ว พอแล้ว
ขีดเดียวขีดเดียว
สองขีดโควิด เฮ้ยอันนี้รถขี่ไว้ อันนี้ตอนเข้า
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเราก็เป็นคนไทย ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร
โอ้ย
ไผ่นี่ไผ่เว้ย
จะมันโอ
มันรับได้อีกไหม
เพื่อเขาบูโด
โอ้
ไกล มากมายความลับ
อันนี้สุดแล้วนะ
หืมสู หาทำอ่ะ
แบ่งฟ้า อยู่ป้อมในน้อยกอด
ปืนยืนยามตีสามกว่า
เออเออยังอันนี้ยังพอรับได้อยู่
ของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด อยู่ป้อมในนอน
เออเออโอเคลดเอาเพิ่มคีย์ <laughs>
เฮ้ยพอกลับมาคีย์ปกติมันดังสเตอร์เว้ย
ของแม่แววมา
อืม
หัวใจครวญว่า
แต่พอลดคีย์ลงมันเป็นโฮโลเว้ย
อ้าว
คิดฮอดบ้านเด
เออเอาเท่เว้ย
เทือกเขาบูโด ภาพเขามึนไกลมากมายความหมาย
<laughs> หมายพวงสะท้อนตอนเด็ก
ที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
เอ๊ะ
อันนี้ตอน18
ในน้อง
อันนี้เด็กอายุ9 ขวบ10 ขวบ
เสียงโอละเฮของแม่แววมาหัวใจ
เดี๋ยวเสียงเป็นอันสั่นๆ
บ้านเด
ไอ้ทำไมถึง <laughs> อะไรนะใครเคาะประตูเอ่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวมาแล้ว
อะไรอ่ะท่านเดีย
มาของขวัญไงของขวัญวันแต่งงานเออไม่ใช่สิ <laughs> เออ
พี่บอก
โอ้ยมันเยอะเกินอ่ะโอ้ยเยอะโพดโพจักถุงก็ไอ้
สอง
บาสสองถุงเลยวะสองถุงมันหน่อยไปสำหรับข่อยแม่ข่อยประมาณหาถุงหกถุงนะว่าสิจังได้
Wow.
ถ้าไอ้ถุงนั่นน่ะน่าจะเป็นของกินเล่น ที่เป็นของคล้ายๆโฟมอ่ะ
ปาด
แต่ถ้าเป็น ไอ้ถุงหนึ่งมันจะเป็นกะเพราถาด
เออเออเอออ่ะ
Wow.
เอาเป็นไหนเป็นไหน
จับครับพี่น้องครับ
บาส
กระเพราถาดเด้อ
ไหนรีวิวสิ
เผ็ด เผ็ดจุดติ่งเผ็ดจุดติ่งเผ็ดจุดติ่ง
<laughs> เพชรโพดโพดอะเนาะ
อืม
เอาสายฟังพูดนะฟังพูดไปไหน
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs>
แต่ว่าอร่อยเพราะกินหลายครั้งแล้ว
อืม
อ่า
ก็ขึ้นอย่างนี้
ตอนนี้นะคะพระเอกของเราก็กำลังทานนะคะกะเพราถาด กะเพราถาดเนื้อ
เอาละ
เป็นไง แซ่บบ่
เนี่ย
เออ
ร้านอะไรนะมุมหนีสเต็กไอ้สเต็กขา
เนี่ย รู้สเปค สเปคอย่างเนาะสเปค
สเต็กสเต็กสเต็ก
อ๋อสเต็ก เออเอา
มาแถวแถวอยู่แถวเมืองทองอุตสาหกรรม
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ ประมาณให้เขาว่าส่งหอดพี่
อืม
นั่งแล้ว
อืม
ห่างจากเมืองทองมาส่งบางเขน
เออ ป้าจักโลกอะเฮ้ย
อืมอร่อย
เอ
เนื้อรีบทาน
อกินใหญ่เลยนะท่านเดีย
ของแซ่บมาบอกเลย
เนี่ย
อืมถ้าอยู่ได้นี่ถ้าอยู่ได้นี่ ของแซ่บ
อืม หนัง
มารีวิวเนี่ย
อืม
<laughs> ฟังพูดกับเพิ่นอยู่
ถ่ายอยู่ห้องเช่าในมหาวิทยาลัย
อืมว่าไปว่าไป แต่ดูคลีนอยู่นะ
อืม
บ้ากูว่าผู้สาวกำลังสิทานเขาแซ่บอยู่
เออตั้งแต่ข้าว
<laughs> เฮ้ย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 
เอาง่ายกำลังยัดเดินกินข้าวรับประทานอาหาร
ว้ายท่านเดีย
อ๋อก็แล้วจะแตกบ่
อืมอันนี้ก็อีกคนนึง อืมใจเย็นๆสิ ทั้งสองคนไหม
นี่นักเก็ตนักเก็ตให้ชิมคนละชิ้น
นี่นะ
Wow.
เราชิมไปชิ้นหนึ่งแล้ว นี่นักเก็ตอันนี้ขวามือคือสเต็กเรา
เดียว ชิมไหม
เพราะว่ามันมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยใช่ไหม
นะฮะ
อืมเอาเดียว
น้ำจิ้ม
แม่นแต่ว่าอัน โมบ้าแต่ว่าอันนี้บ่ มาแม่นอันเขาใส่น้ำจิ้มไว้ทั้งในกล่องเหรอวะฮึ
ไม่มันมีน้ำจิ้มแยกอยู่
อ๋อมีแยก
อืม
เออเฮาเดี๋ยวเฮาหาก่อนเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นน้ำจิ้มหรือเป็นอิหยังก็เฮ้ยเขาก็บ่ฮู้คือกันเลย
เอาหยิบมา
น้ำจิ้มแจ่ว
แล้วปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
อืม
แซ่บๆเด้อสวดๆจ้า เมื่อกี้โซนอะไร
ทำอะไรเนาะ
โซนอะไร ไม่ต้องเลย เออ อย่า ตอนนั้นไปโซนอะไร
เดี๋ยวระดับคืนให้เขาเหมือนเดิม
อ๋อคิดว่าจะบอกว่าอ๋อทำไมมันดังกว่านี้คะ
อ๋อเดี๋ยวเราเร่งให้ เรารู้จักนะปุ่มอะ
ไอ้ ไอ้นี่ แล้วจะรู้เหรอเป็นรถยี่ห้ออะไร
รู้โตโยต้าได้ไง
โอ้ย
รู้ดีนะสู
ถ้าเกิดเป็นรถไฟฟ้า
เอาแล้วฟ้าก็กดเอาเป็นจอสัมผัสเนาะ
เว้ย นี่เด้อซนน่ะ ซนทำไมเดี๋ยวก็บอก
บอกใครอีก
คราวที่แล้วก็ติดไฟสายเท้าอ่ะ
โอ้หมอจับหน่อย
อืมอืมอืม
จะลุกใส่นะ
อืม ไม่ได้เดี๋ยวรถเดี๋ยวถ้าเกิดรถมันไหลขึ้นมา
อะไรไม่ได้เขาใส่เกียร์เอ็นไว้แล้วไอ้บ้า
อืม เอายังไม่รู้นะ
ใส่เอ็นไว้แล้วเดินเอาเราจะกดเดินหน้าให้ดูเนาะ
อ๋อ ไอ้อย่า อย่าหาทำ
อะไรอะไร
เดี๋ยวบอกท่านเดียวว่าปิ๊กซน เดี๋ยวไปบอกแต่ให้เพื่อนจัดการ
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวจะเล็ก
เอออย่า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 
รถโยกเลย
อย่าไม่ได้
โยกไม่โยกทำไม
อะไรไม่ได้ทำอะไรให้โยกเพื่ออะไรวะ
จะเอาเหรอ
โซนโซนเดี๋ยวนี้โซน โซนโซนยิ่งกว่าลิงเลยนะเธอ เอาเรียบร้อย